สวัสดีครับ มาออกสำรวจหมายคือเขาครับอยู่บ้านบ่ได้หรอก <laughs> มันร้อนมาหาหลบแดดครับ นี่ครับกำลังเดินทางครับ วันนี้เข้ามาได้ดีเนาะ มาเขตโคราชครับมาเขตโคราช เดี๋ยวไกลหอดน้องแล้วครับ มาเช็คน้องครับมาเช็คน้อง ว่าที่มีปลาบ่ พอได้แก้เงียนบ่ ถึงหมองเลี้ยวแล้วครับ บ่อกลุน้องบ่อกลุ สีมันน่ะ อึ๊บ นี่ครับน้องบอกลุ มันยังนอกบาด เจ้าทินขวางหนา ต่อครับ ขี่รถสามล้อเครื่องขวางหนาครับ นี่ครับทางเข้าหนองบอกลุบ้านนาคอนบุรี หนองไม้ธรรมชาติครับเป็นแก้มลิง มีหมองเหรียญมาเนาะ แม่ จอกย่างหลายเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาลงไปชมครับ นี่ครับเนี่ยหนองแก้มลิงธรรมชาติ โอ้โหลึกครับหนองนี่ลึก นี่ครับ โอ้บรรยากาศครับ กว้างครับกว้าง ยังกว้างเลย ทางพุ่นจอกขึ้นแน่นครับ คือที่เรียนบ่ได้ ถ้าเรียนได้ก็ น่าจะได้แถวนี้แหละครับ หนองยังลึกเลยครับ พุ่นครับมีคนหนึ่งอยู่คนเดียวเขาไปฟังพุ่นแล้วครับ
ได้ไหมแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ นี่ครับไม้ขางหัวสูบ ลองเล่นบ้างครับมีตัวบ่ แต่ว่าทั้งปุ่น จอกบ่ค่อยมี เอาหนีก่อนครับลองเบิ่งก่อนครับบ่คือเขาค่อยย้าย นะครับ เพื่อมีตัวเพื่อมีตัว นี่ครับส่งเม็ดแรกลงไปแล้วครับ น้ำลึกครับ โอ้ไก่ฟังนี่ก็เกือบ3 เมตรอะครับ ลึกลึกลึกครับเดี๋ยวเราชมผลงานครับมีตัวมอมัน นะครับ ครับบรรยากาศเป็นหนองธรรมชาติครับเป็นแกมลิงนะครับ แกมลิงธรรมชาติ นี่ครับ ขุดได้หลายปีแล้วครับ ปากทั้งนั้น ติดสะแทดครับ ติดลำสะแทดนะครับน้ำเข้าน้ำออกทั้งนั้นครับ นี่ครับเดี๋ยวเราชมครับ ตะเพียนตัวแรกรับแขกแล้วครับพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับ หนึ่งแต้มสวยๆตะเพียนครับตะเพียน แจ๋ว ตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สอง เอ้ยตะเพียนสวยๆ ตะเพียนเข่าแล้วครับ ตัวที่สอง เดี๋ยววางก่อนนะพี่น้อง ตัวที่สองมาแล้ว เจ้า ปลาโจกกับมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับปลาโจกหน่อย นะครับ ได้ฮอตปลาโจก นะครับ ปลาโจกก็มา สวยๆ ส่งผลงานครับผลงานมือนี้นะครับ พ่อได้ทอดครับพ่อได้ทอด หมานอยู่